คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็หลังจากผมร้องเพลงไปนะ ผมก็ค่อนข้างรู้ตัวเองนะผมว่าเสียงตัวนี้ค่อนข้างเพราะนะ โอ้โห ถ้าไปประกวด The Voice Kids Season เก้าสิบแปด นะ ผมว่าเขาน่าจะให้ผมผ่านนะ หมายถึงผ่านเข้ารอบหรือเปล่า เขาน่าจะให้ผ่านไปไกลนะผม โอ้โห ก็ผิดแล้วผมว่าอยู่ของ ก็โอเคนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม My Hero Academia Ultra Impact นะ ก็วันนี้เราจะมาสุ่มหาตัวละครอีกเช่นเคยนะ โดยการสุ่มหาตัวละครนั่นแหละครับ โอ้โห ในตู้ใหม่นั่นเองนะ ก็เราจะมาหาการ์ด Memory หาตัวละคร UR นั่นแหละครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวผมค่อนข้างตันๆนะ ก็ไม่ค่อยจะไปไหนได้เลยนะครับผม เนื้อเรื่องยังเปิดไม่ครบเลย <laughs> พูดแล้วก็เศร้า ก็โอเค เราไปสุ่มหากันดีกว่า วันนี้เราสุ่มกันทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งแบบเน้นๆนะ ว่ามันจะหมูหรือจ่าหรือจะเค็มหรือไก่หรือยังไงก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ส่วนตู้ที่ผมจะมาสุ่มนะ ก็เป็นตู้นี้นั่นเองนะ เป็นตู้ใหม่นั่นเองนะครับผม ก็อีกไม่กี่วันก็จะหมดแล้วนะ จะประมาณอาทิตย์นึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็ใครอยากสุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้ก่อนที่มันจะหมดนะ ก็นี่วันเวลา วันนี้วันที่เท่าไหร่ ประมาณสองอาทิตย์นึงแหละ ประมาณอาทิตย์นึง ก็ของที่ผมจะมาหานะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ก็เป็น Memory UR ใบนี้นะ คือใบเนี้ยเป็นใบที่ค่อนข้างดีเลยนะ คือมันจะแบบว่าบัฟทีมค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากๆนะตัวนี้ คือทุกคนเน้นแบบว่าใส่กันบ่อยทุก ผมเห็นใน YouTube นะ แทบจะทุกช่องนะ เขาใส่อันนี้นะ แล้วก็สิ่งอีกอย่างที่ผมจะมาหาตัว UR ก็คือตัวของตู้นี้เลยนะ เป็นตัวใหม่นั่นเองนะ ตัวนี้เป็นสายซับนะ ซับสโคปเลยครับผม โอ้โห ไม่ใช่และอันนั้นมัน Free Fire นะผมขอโทษที เออ ก็ตัวนี้เป็นสายซับนะ ซับค่อนข้างดี คือฮิวเพื่อนแบบสุดยอดมากๆนะ คือเลือดแบบจะหมดแล้วฮิวฟับขึ้นมาครึ่งหลอด เต็มหลอดอย่างเงี้ย คือสำหรับผมผมคิดว่าตัวเนี้ยค่อนข้างโหดเลยนะ หลังจากที่ไปเจอมาใน Arena หรือว่าในบลาบลาบลาก็ไม่น่าเจอ มีแค่ Arena นั่นแหละ เออ ก็โอเค ก็นั่นแหละไปเจอมารู้สึกว่าค่อนข้างสุดยอดนะตัวนี้ผมก็เลยอยากจะได้มาเป็นสายซับนะ เพราะทีมผมมันมีแต่ตีอย่างเดียวเลย ไม่มีแนวซับเลยนะ โอ้โห ซับสโคปอีกแล้ว <laughs> มุกซ้ำขอโทษครับ ก็เป้าหมายวันนี้ก็หาตัวละคร UR ตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ก็โอเคมาเรามาเริ่มจากตู้นี้ก่อนนะ เป็นตู้ฟรีนะ เก็บตั๋วได้ แต่ตั๋วนี้เก็บค่อนข้างยากเลยนะ ก็น่าจะต้องไม่เค็มแหละนะ ขอร้อง คือถ้าเค็มไปก็ถือว่า ถือว่าเป็นการล้างดวงนะ ก็ให้มันเค็มๆหมดไปนะ แล้วก็ค่อยไปสุ่มตู้ที่ใช้เพชรก็ขอแบบไม่เค็มละกันนะ ก็มาเลยละกันจังหวะนี้บาคุโกกับทางด้านของมิโดริยะยังไงครับผม โอ้โห เฮ้ยอาจจะโป๊บ โอ้โห มีการนึกถึงความหลังและความหลงเฮ้ยเกี่ยวอะไรด้วย แล้วจังหวะนี้แลกบาดกันเข้าไปทีเดียวเกิดการระเบิดตุ้มตามสะดุ้มตู้มโมโหเมื่อกี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะ เขาพูดได้เลยว่าไม่ออก UR นั่นเองนะผมนะ ก็สุดยอดไปเลยตบมืออีกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย skip all ไปเลยทีเดียว พูดแล้วก็เศร้าๆนิดนึงนะ ก็ไม่เป็นไรนะถึงว่า ถือว่าความเค็มนี้มันได้หมดไปสำหรับตู้นี้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูตู้หลักของวันนี้เลย อาหารจานหลักนั่นเองนะครับผมโอ้โห มาเราได้เวลาอาหารจานหลักกันแล้วนะครับผมเราก็กดไปเลยละกัน สองพัน เพชร เออเฮียไปแล้ว ห้าร้อย ยังไงครับ มันแค่หนึ่งส่วนสี่ของทั้งหมดที่เราจะสุ่มนะผม แต่วันนี้ปาไปแล้วครับ โอ้โห กด เฮ้ย การ์ดผม memory นี้ สิ่งที่ผมอยากจะได้ โอ้โห ถือเป็นการล้างเค็มไปค่อนข้างดีเลยนะ คือได้มาถือว่าคุ้มมาก แต่ถ้าได้อีกใบนี้จะคุ้มยิ่งกว่าผม เริ่มโลภไง มาเรามาสุ่มรอบที่สองกันเลยดีกว่านะ รอบที่สองจะเป็นยังไง ตะไบกันไกรไข่หรือผ้าไหมหรือเรือใบครับผม กดสุ่มไปแล้วยังไงต่อ loading นะ ยังไง tap start ครับผม ข้ามไปเลยครับ เสียเวลา เฮ้ย UR ออกอีกแล้ว oh my god แต่ใบนี้ก็ไม่ค่อยเก่งมากนะ แต่ก็โอเคอะได้ UR ถือว่าใช้ได้ มารอบต่อไปกันเลยดีกว่านะ หลังจากเมื่อกี้ผมไปกดเล่นมาหนึ่งทีนะ ค่อนข้างเค็มนะ เรามาดูรอบต่อไปกันเลยแบบสิบครั้งนะผมนะ ยังไงผมรอบนี้เราต้องดูแอนิเมชันกันหน่อยแล้วล่ะ tap start ไอ้เหี้ย มือมันลั่นครับคุณผู้ชม ไม่ได้กดดู UR ออกครับ โอ้โห แจ็คพอตแตกทางด้านของ เอ่ม ชื่อว่าอะไรนะ ลืม ฮีโร่อันดับสองอะคุณผู้ชม ผมลืมชื่อ นี่เนื่องจากว่าดูไม่จบนะเลยจำชื่อไม่ค่อยได้ มาเราดูรอบต่อไปกันเลยดีกว่านะ รอบนี้ ยังไง เราก็ข้ามไปเลยนะผม โอ้โห เค็มครับผม เค็มปิด แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ได้มาค่อนข้างคุ้มนะครับผมนะ ถือว่าโอเคมากสำหรับวันนี้ที่เราสุ่มไปนะ หลังจากพอเมื่อกี้นี้ผมสุ่มเสร็จนะ ผมได้เกิดอาการเล่น quest แล้วเก็บเพชรจนครบอีกรอบนึงนะ แล้วผมก็เลยไปสุ่ม และดันแจ็คพอตแตกนะ ได้ทางด้านของตัว ตัวใหม่นะ ตัวที่ผมอยากได้นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้จักชื่อตัวนี้นะ เพราะว่าผมยังดูไม่ถึงนะ แล้วก็ขี้เกียจ search Google ก็เลยจำชื่อไม่ได้แล้วผมโอ้โหสุดยอดไปเลย ก็เมื่อกี้กดผิดอีกแล้ว ต้องไปที่ character นะ นี่ผมได้ตัวนี้มาแล้วนะ โอ้โห สุดยอดอีกแล้ว นี่ผมได้ตัวนี้ โอ้ my god เป็นสายซับนะ เดี๋ยวผมจะเอานำเข้าไอ้สามตัวแรกแน่นอน เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออก All for One นะผม ค่อนข้างกากเลยนะตีไม่ค่อยเข้าเลยผมยังงง คือเห็นเขาบอกกันว่าดีนักดีหนานะ ก็คือแบบว่าเหมือนจะปั้นกันได้ยาวๆนะ ผมก็อัพซะเต็มที่เลยเลเวลแปดสิบปั๊บ คือตีใน arena arena นะพูดผิดอีกแล้ว arena นี่ตีแทบไม่เข้าเลยครับผม คือแบบมันเป็นตัวตีหมู่แหละ แล้วก็ตีแบบเบาแบบเบาจัดอะเบาเบาเกินไปอะก็ถือว่าดวงดีมากนะได้ตัวนี้มา คือพี่ฟูคีเขานี่จะผูกคอตายแล้วหรือเปล่าครับเนี่ยไอ้คือตอนที่ผมสุ่มเขาก็นั่งดูอยู่ด้วยนะ ก็คือ <laughs> ได้เฉยพี่ฟูคีเขาบอกอยากได้จัดอะตัวนี้ แต่ว่าก็นั่นแหละเออ ก็ช่างมันเถอะนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะ เดี๋ยวมันจะดีใจออกนอกหน้าเกินไปนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะพบกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ช่อง billvor channel กันด้วยนะครับผม ก็บ๊ายบายนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ